สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกวิรัต มาศโอสถ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ รับแจ้งจากนายตาเหย็บพลพัง อายุ หกสิบ ปี ชาวประมงพื้นบ้าน พบศพชายลอยอยู่กลางทะเล บริเวณใกล้กับเกาะกุหลง หมู่สี่ บ้านบ่อม่วง ตำบลทรายขาว สภาพศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในทะเล สวมเสื้อลายทหารแขนยาว กางเกงสนามขายาวสีน้ำตาล เท้าขวามีรองเท้าผ้าใบสีดำ เท้าซ้ายไม่พบรองเท้า สภาพศพขึ้นอืด คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน จึงประสานให้ทหารเรือภาคสามประจำเกาะลันตา นำศพขึ้นมาที่ท่าเรือบ้านบ่อม่วง คาดว่าเป็นศพของนายอูมาดหวามาก อายุ ห้าสิบห้า ปี ที่หายไปจากบ้านในพื้นที่หมู่สี่ ตำบลเกาะกลาง อำเภอเกาะลันตา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม จึงประสานให้นางสาวสุภัตราวามาก อายุ ยี่สิบหก ปี ลูกสาวของนายอูมาด พร้อมกับนางบุหลันกำกิจ อายุ ห้าสิบ ปี ภรรยา มาดูศพเพื่อยืนยัน ญาติยืนยันว่าเป็นศพของนายอูมาดจริง โดยตำรวจนำศพส่งไปตรวจพิสูจน์หาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ที่แผนกนิติเวช โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เนื่องจากญาติติดใจสาเหตุการตาย อาจจะถูกฆาตกรรม โดยมีปมเหตุมาจากเรื่องหนี้สินหรือไม่นั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุภัตราวามาก อายุ ยี่สิบหก ปี ลูกสาวของผู้ตายเปิดเผยว่าที่ต้องนำศพของพ่อมาชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีอีกครั้ง เพราะว่าทางครอบครัวติดใจการตาย เชื่อว่าต้องมีใครลงมือฆ่าพ่อ แล้วก็นำศพไปทิ้งในทะเล เนื่องจากสภาพศพของพ่อมีร่องรอยการถูกทุบที่บริเวณศีรษะ และรอยถูกมัดที่เท้า ส่วนปมเหตุคาดว่าน่าจะเกิดมาจากเรื่องหนี้สินที่พ่อไปกู้ยืมคนอื่นมา ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตนเคยนำเงินไปปิดหนี้ให้กับพ่อมาครั้งหนึ่งแล้ว เป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท ให้กับกลุ่มเงินกู้เซลล์หมวกกันน็อกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากที่ตนปิดหนี้ให้พ่อไปแล้ว ก็พยายามเตือนพ่ออยู่ตลอดว่าให้พ่อเบาเรื่องกู้หนี้ยืมสินและเรื่องเล่นการพนัน แต่พ่อก็บอกว่าเงินที่กู้มาเอามาหมุนในธุรกิจที่บ้าน โดยพักหลังก่อนที่พ่อจะหายตัวออกจากบ้านไป เวลาพ่อโทรมาหาก็จะถามหาแต่พี่ชาย แล้วก็บอกว่าถ้าพ่อหายตัวไปคือพ่อโดนลักพาตัว พ่อไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน คนอย่างพ่อไม่เคยคิดสั้นฆ่าตัวตาย สำหรับตนตนรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ตนได้คุยกับพ่อครั้งสุดท้าย พ่อพูดเหมือนจะสั่งเสีย ก่อนที่จะหายตัวไปว่า ที่ผ่านมาพ่อขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ครอบครัวพัง ขอโทษที่ต้องทำให้ลูกๆและครอบครัวต้องมาแบกรับภาระของพ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อก่อไว้พ่อไม่อยากให้เกิดขึ้นพ่อพยายามแก้ไขแล้วยกโทษให้พ่อด้วยไม่ว่าพ่อจะตายที่ไหนขอให้ลูกนำศพของพ่อไปฝังที่กูโบใกล้บ้านเกิดของพ่อด้วยอย่างไรก็ตามครอบครัวเชื่อว่าพ่อถูกอุ้มไปฆ่าทิ้งทะเลปมหนี้สินแน่นอนเชื่อว่าพ่อไม่มีทางฆ่าตัวตายด้านนายธเนศหวามากอายุสามสิบเอ็ดปีลูกชายของผู้ตายบอกว่าตนตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กตามหาพ่อและให้เพื่อนบ้านช่วยตามหาพ่อกับแม่จะอยู่ที่บ้านในจังหวัดกระบี่กันสองคนส่วนตนกับน้องสาวจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็จะติดต่อกันตลอดที่ผ่านมาตนกับพ่อจะไม่ค่อยได้พูดจาอะไรกันเพราะว่าพ่อไม่ค่อยจะกล้าสู้หน้าตนส่วนเหตุผลไม่ขอบอกว่าเรื่องอะไรแต่ถ้าหากตนอยากรู้เรื่องของพ่อก็จะโทรไปถามกับแม่แล้วก็รู้จากน้องสาวบ้างเพราะหากว่าพ่อมีอะไรก็จะฝากบอกมากับน้องสาวซึ่งวันที่โพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาพ่อยังไม่ได้เอะใจแต่มาเอะใจคืนวันถัดมาก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พ่อมาเข้าฝันในฝันเห็นพ่อแต่งชุดเหมือนกับวันที่พ่อหายตัวไปพ่อมายืนที่ตรงหน้าในห้องนอนแล้วก็บอกว่าพ่อขอโทษนะลูกพ่อขอโทษนะลูกยืนบอกอยู่แบบนี้จนตนตื่นจากฝันจึงคิดว่าพ่ออาจจะมาบอกลาหรือมาบอกอะไรกับตนสักอย่างส่วนผลชันสูตรศพพ่อที่ออกมาว่าไม่พบน้ำและทรายที่ปอดของพ่อแล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายสวนทางกันกับที่ทางแพทย์ลงความเห็นสันนิษฐานว่าพ่อจมน้ำตายส่วนตัวคิดว่าถ้าพ่อจมน้ำตายต้องมีน้ำกับทรายอยู่ในปอดของพ่อบ้างตนมั่นใจว่าพ่อไม่มีทางฆ่าตัวตายแน่นอนถ้าพ่อได้ยินอยู่ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรหลังจากนี้ผมจะดูแลแม่กับน้องและคนในครอบครัวต่อเองขอให้พ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีช่วงเย็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่มาที่บ้านของผู้ตายอีกครั้งและได้มีการตรวจค้นหาหลักฐานร่องรอยลายนิ้วมือแฝงและสิ่งของที่อยู่ในรถของผู้ตายเพื่อนำไปประกอบเป็นวัตถุพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อแกะรอยตามหาตัวคนร้ายจากการสอบถามภรรยาของผู้ตายให้ข้อมูลว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถที่ผู้ตายได้เคยนำไปจำนำกับนายทุนคนหนึ่งในจังหวัดกระบี่เพื่อจะหาลายนิ้วมือว่าใครเคยใช้รถคันนี้ระหว่างที่สามีนำไปจำนำกับนายทุนคนดังกล่าวซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะว่าตัวสามีไม่เคยบอกว่าเอารถคันนี้ไปจำนำกับใครนางบุหลันกำกิจอายุห้าสิบปีภรรยาผู้ตายกล่าวว่าวันที่สามีหายออกจากบ้าน ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นประมาณ สิบเก้านาฬิกากว่าๆตนอยู่กับสามีที่บ้านสองคนช่วงเวลาที่สามีหายออกไปจากบ้านเป็นช่วงเวลาที่ตนกำลังอาบน้ำซักผ้าอยู่ในห้องน้ำใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำประมาณ สามสิบ นาทีพอออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เจอสามีแล้วเดินไปดูที่หน้าบ้านก็เห็นรถที่สามีใช้ประจำจอดอยู่หน้าบ้านตนนั้นก็ไม่ได้เอะใจ คิดว่าสามีคงจะออกไปทำธุระเดี๋ยวก็คงจะกลับมาตนก็รออยู่ที่บ้านจนถึงเที่ยงคืนแต่สามีก็ไม่กลับมาตนก็เลยโทรไปตามสามีแต่ก็โทรไม่ติดทั้งสองเบอร์และขาดการติดต่อไปเช้ามาเห็นท่าไม่ดีเพราะสามีเวลาจะไปไหนก็จะบอกตลอดแต่ครั้งนี้ไม่ได้บอกจากนั้นตนก็ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เกาะกลางกระทั่งเมื่อวานชาวบ้านแจ้งว่าพบศพสามีลอยน้ำอยู่กลางทะเลตนก็ตกใจแต่ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่สามีหรือไม่จึงโทรบอกให้ลูกสาวพาไปดูศพที่ชายฝั่งลูกสาวไปเห็นก็บอกว่าใช่แต่ตนไม่กล้าเดินเข้าไปดูเพราะรับไม่ได้หากเป็นศพของสามีจริง หลังจากนั้นลูกสาวก็นำศพของสามีไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีตนไม่เชื่อว่าสามีจะฆ่าตัวตายโดยการกระโดดน้ำแน่นอนเพราะว่าสามีเป็นคนกลัวน้ำส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีใครมารับสามีที่บ้านแล้วก็หลอกพาไปฆ่าทิ้งลงทะเลก่อนหน้านี้สามีก็บ่นให้ฟังบ้างว่าเครียดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเครียดเรื่องอะไรแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะถึงจะเครียดยังไงก็ไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายส่วนเรื่องที่สามีติดการพนันยอมรับว่าครอบครัวรู้และเคยห้ามเคยบอกแล้วแต่สามีก็ไม่ฟังลูกๆต้องหาเงินไปตามใช้หนี้ให้ตลอดเพราะว่าพวกเงินกู้หมวกกันน็อกเคยมาตามที่บ้านแต่มาพักหลังสามีก็เบาลงแล้วก็ไม่มีใครมาตามที่บ้านได้ ห้าถึงหก เดือนแล้วส่วนเรื่องส่วนตัวสามีก็ไม่เคยทะเลาะกับใครที่ตำรวจมุ่งประเด็นมาที่เรื่องชู้สาวตนยืนยันว่าสามีไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นสามีเป็นคนรักครอบครัว สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกขจิตคงปราบผู้กำกับการสภ.ทรายขาวเรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีการตายของนายอูมาดร้อยตำรวจเอกวิรัตมาศโอสถรองสารวัตรสอบสวนสภ.ทรายขาวรวบรวมพยานหลักฐานจากชุดสืบสวนจนสามารถออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุฆาตกรรมนายอูมาดได้จำนวนสามรายประกอบด้วยนางบุหลันกำกิจอายุห้าสิบปีภรรยาของผู้ตายนายย่ากลหรือย่าโกบชายใหญ่ญาติของนางบุหลันเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เขตหนึ่งอำเภอเกาะลันตาและนายเพรียวพันธ์หรือโอผู้พันพาณิชย์ลูกน้องคนสนิทของนายย่าโกบโดยแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสามคนในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนต่อมาศาลจังหวัดกระบี่อนุมัติหมายจับทั้งสามคนเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยก่อนหน้านี้ทีมสืบสวนนำตัวนางบุหลันภรรยาผู้ตายมาสอบปากคำจนยอมเปิดปากรับสารภาพว่านายย่ากลหรือย่าโกบซึ่งเป็นญาติเคยมาพบกับนางบุหลันเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อนเกิดเหตุและมีการพูดคุยกันถึงปัญหาของนายอูมาดนางบุหลันเล่าปัญหาเรื่องหนี้สินของนายอูมาดที่เกิดจากการเล่นพนันนำเอาที่ดินทรัพย์สินของนางบุหลันไปจำนำจนทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเป็นหนี้สินจำนวนมากและยังเคยลงมือทำร้ายนางบุหลันหลายครั้งจนนางบุหลันทนไม่ไหว นำเรื่องดังกล่าวมาเล่าให้นายยากลฟังเป็นช่วงประจวบเหมาะที่นายยากลก็ไม่พอใจผู้ตายเพราะช่วงที่นายยากลลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ตายไม่ยอมช่วยหาเสียงให้แต่กลับไปช่วยหาเสียงให้คู่แข่งจนนายยากลแพ้การเลือกตั้งจึงวางแผนร่วมกับนางบุหลันโดยขอเงินจากนางบุหลันหนึ่งแสนบาทบอกว่าจะกำจัดนายอูมาดให้เองโดยขอเงินจากนางบุหลันไปแล้วจำนวน ห้าหมื่น บาทก่อนจะวางแผนขี่รถจักรยานยนต์มารับผู้ตายในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมโดยบอกผู้ตายว่าจะพาไปทำงานชิ้นหนึ่งได้เงิน หนึ่งแสน บาทจากนั้นจึงพาผู้ตายไปลงเรือซึ่งมีนายเพรียวพันธ์อยู่ที่เรือแล้วก่อนจะขับเรือออกทะเลไปจากนั้นจึงใช้ไม้ตีที่ใบหน้าไปหนึ่งครั้งจนผู้ตายตกลงไปในน้ำจมน้ำเสียชีวิตดังกล่าวแล้วโทรศัพท์กลับมาบอกนางบุหลันในคืนเดียวกันว่าจัดการฆ่านายอูมาดเรียบร้อยแล้วก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันหลบหนีส่วนตัวนางบุหลันทราบว่าไปอาศัยอยู่บ้านญาติซึ่งตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปพันตำรวจเอกศิริศักดิ์ทรงพโยมผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่สั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ประสานกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าจับกุมตัวนายเพรียวพันธ์หรือโอผู้พันพาณิชย์อายุ สี่สิบห้า ปีหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกระบี่คดีร่วมกันฆ่านายอูมาดซึ่งหลบหนีไปซ่อนตัวที่บ้านญาติในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยตำรวจเข้าจับกุมตัวได้อย่างง่ายดายนำตัวไปสอบสวนที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงซึ่งตำรวจส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.ทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งตำรวจจึงคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจอีกชุดนำหมายศาลบุกไปจับกุมนางบุหลันภรรยาผู้เสียชีวิตที่บ้านพักซึ่งขณะที่ตำรวจนำหมายจับไปแสดงนางบุหลันผู้ต้องหาก็ไม่มีท่าทีวิตกกังวลแต่อย่างใดตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักเบื้องต้นเธอให้การภาคเศษยอมรับแค่ว่าได้ให้เงินกับกลุ่มผู้ต้องหาจริงแต่ไม่ได้ไปร่วมฆ่าหรือรับรู้การลงมือและไม่ยินยอมให้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจจึงเตรียมคุมตัวทั้งสองคนไปขออำนาจศาลจังหวัดกระบี่ฝากขังในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนนายย่ากลผู้ต้องหาอีกคนที่กำลังหลบหนีตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี